สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 10 นะคะ กรกฎาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวค่ะพี่น้องจ๋าเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะพี่น้องนะยังไงแล้วเนี่ยมีโปรพิเศษอยู่คือดูดวงโชคลาภการเงินนะคะ199 ดูชัดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภประจำงวดที่ 16 กรกฎาคม พร้อมเลขนำโชคของเรานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะ สนใจทัก ID ไลน์นะหมดเขตวันที่ 15 นะคะ กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋านะ เอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์เนาะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าจะเดินทางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่คิดว่าน่าจะเดินทางมากกว่า เดินทางทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็ประสบความสำเร็จ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ มีความรู้สึกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้เดินทางนะคะ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แล้วก็มีความรู้สึกว่า สามารถที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลานะคะ อารมณ์ดีขึ้นมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็ขึ้น Judgment ความหมายก็คืออาจจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจัญไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่ และก็มีความรู้สึกว่าในเรื่องของการเงินนั้นดีเยี่ยมนะคะ การเงินดีเยี่ยมมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินนะคะ มีนายทุนว่าอย่างนั้นความมั่นคงในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยดีกว่าทุกเที่ยวเลยนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 4025 4025 ค่ะ ขอให้เฮงๆพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันจันทร์นะคะรอดีรอจังหวะรอโอกาสนะคะ ในการที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะก้าวไม้เท้านะคะ อย่างระมัดระวังนะคะ มีความรู้สึกว่าปัญหาต่างๆนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาก็จบนะคะหรือแก้ไขได้นั่นเองนะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สามารถจัดการปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี มีในลักษณะของนะคะ การเดินทางด้วยนะคะ หรือรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ โชว์ในเรื่องการงานนะ มีคนส่งงานมาให้เราทำมีโปรเจกต์งานใหม่ๆ หรือสอบงานติดนะคะ หรือมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามารัวๆประมาณนี้ได้ด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 9 1 6 1 9 1 6 1 ค่ะ ขอให้อย่างเฮง มาดูพี่น้องวันสำหรับพี่น้องวันอังคารขึ้น Devil ระมัดระวังเด้อพี่น้องจ้ะระวังนะคะ การลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยง การทำอะไรผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ พี่น้องวันอังคารนะคะ ใครที่มีเจ้าเก้าเจ้าของแล้วระมัดระวังเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของการเงินดีเยี่ยมนะคะ การเงินทรัพย์สินดีเยี่ยมนะคะ นั่นหมายถึงว่ามีเงินก้อนโตๆเข้ามือพี่น้องวันอังคารละค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ รวมถึงว่าจัดการเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรเยี่ยมเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะสำหรับพี่น้องวันอังคาร เรื่องของการงานก็เด่นนะคะพี่น้องจ๋านะ ขึ้นราชินีไม้เท้ามีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่เหมือนกันเปิดกิจการใหม่ได้ควบคุมบริวารได้เป็นอย่างดี เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราคำนวณของเราขึ้นมาเองนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1504 1504ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะอารมณ์อย่าเด็กๆอารมณ์เป็นลมเป็นไฟนะคะไม่มีเหตุผลไม่ได้และในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะเจอนะคะคนรักเก่าเกิดรักหวนเจอรักกระทันหันนี่ประมาณนี้รวมถึงมีบริวารคนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องเดียวค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1964
สำหรับพุธกลาง
1964ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆกลางคืนบ้างค่ะ
วันพุธ มาดูพี่
สำหรับพุธกลางคืนมีโปรเจกต์ในหัวเยอะมากมายนะคะที่จะทำแต่ยังไม่ได้ลงมือทำให้ทำทีละอย่างคิดทีละเรื่องนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังจะมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะเห็นไหมคะนะคะเราจะใจร้อนหรือเอาชนะคะคานเราจะไม่ชนะนะคะเพราะว่าเขามีอำนาจมากกว่าเราถือกฎหมายประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นทั้งผู้หญิงผู้ชายระมัดระวังและถ้ามีพันธะในเรื่องของการเงิน นะยังไงก็ต้องใจเย็นๆร่มๆนะคะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินนะแต่คิดว่าน่าจะหาเงินเข้ามาทันนะคะพี่น้องนะขอให้ใจเย็นๆเอาไว้ในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข75และก็45 75 45ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาพฤหัสบดีค่ะ
มาดูพี่น้อง
สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นนะคะบอกว่า นะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะโชคดีมีโอกาสเปิดกิจการใหม่นะคะ กิจการใหม่นะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆมีไอเดียในหัวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานลงมือเลยนะคะอุ้ยเรื่องเงินก็แจ่มรวยนะเรื่องเงินก็เจ็บนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีนะคะพี่น้องคะนะเงินเข้ามือและสามารถที่จะเก็บหอมรอมริบได้แล้วจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วและก็เยี่ยมจริงๆค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 5แล้วก็4 4 4 5 4 4ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันศุกร์เทพแห่งเวทมนต์ขึ้นนะคะความหมายคือเซนส์พิเศษแรงๆคิดการวางแผนอะไรลงมือทำมีสติปัญญาเป็นเลิศคิดวิธีการหาเงินหาเลยค่ะนะมีเม็ดเงินเข้ามือในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องของครอบครัวบริวารให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะเห็นไหมคะบริวารคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ดีเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องวันศุกร์ขาในวันพรุ่งนี้ไม่พูดมากเจ็บคอค่ะดีทุกเรื่องด้วยค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์พิเศษของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1 1 แล้วก็ 05 1105 ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันเล็งเงินอยู่มองวิธีการหาเงินมีเม็ดเงินกองอยู่จริงนะคะ หาได้เลยวางแผนนะคะเงินสดๆเข้ามือจริงๆด้วยนะคะรวยนะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามามีเงินก้อนโตๆนะคะฉลองความสำเร็จนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งและเป็นไปในทางที่ดีทุกเรื่องนะคะดวงเปิดสุดเนาะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของว่าระวังบริวารจะทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้กับเราหน่อยนะคะอย่างบอกก็คือทิ้งภาระงานนะทิ้งภาระงานเอาไว้นะคะโดยเหมือนหยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวและก็ให้เราทำงานแทนว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข79แล้วก็35 79 35ค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะเฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ